the Pope takes a poop and the president too, and the fancy man banker in his <laughs> three-piece <laughs> suit, the big fat general and all of his troops, the matter is everybody เดินอย่างนั้นแล้วเขบออ่าเข้าที่ละเข้าที่ละเข้าที่ละนแน่อย่าอ่าอให้เขาชิ้นหนึ่งสิใส่รองเท้าให้เขาก่อนจะคือเรื่องเรื่องเดินไม่ต้องห่วงนะแต่ห่วงแม่โอกับป้าดีกว่าว่าจะใส่มันได้ยังไงกว่าจะใส่ได้มาโอ๊ยแม่จะล้ม อันนี้คืออันนี้คือเข้าที่เข้าทางแล้วยังยากไปหาป้าแล้วแล้วไปหาป้าเอออับบนอับบนนี่ก่อน นียอ้อมณป้าอารมณป้านั่งรอสวยๆก่อนรอรรอรอฮะช่อยส่อบนโต๊ะนู้น่ะเอาเอา อย่า okay. ใส่น้ำทินน้ำวิ่งหเหนื่อยเลยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้พิ่งเติมให้เมื่อกี้นี้ฮะ ป้าขยับให้หน่อยลูกมันใส่ไม่เข้าที่เออแป๊บหนึ่งรอรางวัลแป๊บหนึ่งจเย็นเใจเย็นเยาไม่รอรอดีดีรอดีดีรอนะขานะขาขาขานะขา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 อ เยอะลเยอะลเยอะแล้วอ่ะปาปพอแล้วนะพักผ่อนกายาเนาะเหนื่อยเลยวิ่งกับป้าเมื่อกี้นี้